คนทุกคนพวกเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่ความมุ่งมั่นตั้งใจของเรา มันที่เริ่มต้นในวันนี้มันสามารถเปลี่ยนแปลงปัจจุบัน แล้วก็เปลี่ยนแปลงอนาคตของเราได้ครับ ก่อนหน้านี้ผมเป็นคนไม่ได้จริงจังกับเป้าหมายเลยนะครับ ย้อนกลับไปเนี่ยสมัยเรียนมหาลัยเนี่ย ผมก็เป็นคนที่ไม่ได้จริงจังกับการเรียน เนื่องจากเราเข้ามาในมหาลัยด้วยโควต้านักกีฬา เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเราก็ตั้งใจเล่นกีฬาเป็นหลัก เรียนเป็นงานอดิเรก ทีนี้เราก็เลยไม่ได้เรียนจบตรงเวลาครับ ผมใช้เวลาเรียนในมหาลัยเนี่ยประมาณ แปด ปีเลยนะครับ ทั้งๆที่เข้ามาด้วยโควต้านักกีฬา พอเราไปทำงานได้แค่ไม่กี่เดือนครับ สมัยทำงานประจำเนี่ยทำได้แค่สองเดือนรู้สึกไม่ชอบ รู้สึกงานประจำน่าเบื่อ คนอื่นอาจจะชอบนะครับ แต่ผมเนี่ยมีปัญหากับงานประจำมาก คือผมตื่นเช้าไม่ได้ ผมก็เลยทำได้แค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำต่อ เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ชอบการแข่งขันนะครับ ผมเป็นคนแบบไม่ได้กลัวการแข่งขันนะ แต่กลัวการที่จะแข่ง และเราจะต้องแพ้ เราไม่ชอบโมเมนต์แบบนั้น พอเรามีอิ๋วเข้ามาเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ว่าอิ๋วเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่สิ่งที่เราไม่คิดไม่ฝันมากกว่านะครับ คือ คนหนึ่งคนที่มันไปข้างหน้าเรื่อยๆครับ แต่เชื่อไหมครับวันที่มีอิ๋วเข้ามาตั้งใจช่วยทำอันนี้ตั้งแต่วันแรกๆเลยนะ ผมโชคดีที่ผมมีหลังบ้านเก่ง ตั้งแต่วันแรก ที่เราเริ่มแบบเรากำลังไปข้างหน้า ผมจำได้ว่าอิ๋วมาเริ่มช่วยกันจริงจังเนี่ยประมาณผ่านไปสักหกเดือนนะก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นแหละครับเขาอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่ทำให้เรามีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น ตอนผมเนี่ยหกเดือนแรกจริงๆแล้วก็มีสิ่งที่เราผิดพลาด แล้วก็ค่อยๆหายไปครับ อิ๋วโผล่มาช่วยบอกว่าเฮ้ยถ้าเรา ดูแลพี่คนนี้ได้นะ แล้วเขาอยู่กับเราอย่างน้อยคือ สองสาม ปีอ่ะโหเราก็จะเติบโตได้ง่ายขึ้น ถ้าเราชวนให้พี่เขาเนี่ยใช้ดีแล้วก็บอกต่อได้ ด้วยความที่เราอาจจะมือใหม่ แล้วเราก็ไม่ได้มีความรู้ในธุรกิจนี้เยอะ เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะพอรายได้มันเริ่มไม่พอก็กลับไปทำอย่างเดิมก่อน ก็คุยคุยกับอิ๋วครับว่าเอาอย่างนี้เราลองไปหางานที่สองไหม แล้วมันพอทำเงินได้ประมาณนึง แล้วมันให้เรามีเงินในการมาทำธุรกิจต่อได้ แต่โจทย์อันนึงคือมันต้องไม่กินเวลาชีวิตเราเยอะนะ พออิ๋วเลือกได้นะครับ ก็เลยไปเลือกหาเจอบริษัทของเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ที่เป็น สอนเด็กปั้นดินน้ำมัน อ่า มันก็ดูเป็นงานที่น่ารักนะ ได้ดูแลเด็ก ได้อยู่กับเด็ก มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยผม ผ่านเวลาผ่านไปสักเดือนหนึ่ง ผมก็ต้องไปรับแหละนะครับ ตอนเย็นไปรับ เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ เหรียญทอง แทบจะที่หนึ่งของรุ่น ต้องสอนเด็กปั้นดินน้ำมันอยู่บูธเล็กๆครับข้างบันไดเลื่อน ก็รู้สึกว่าโอ้โหเราปล่อยให้คนที่เขาแบบทิ้งอนาคตอ่ะคนจบเกียรตินิยมไม่ควรมานั่งอยู่ตรงนี้ นั่นเป็นจุดแรกเลยนะที่ทำให้เรารู้สึกว่า เอาใหม่ตั้งใจนะครับกับ Legacy เราเห็นเพื่อนหลายๆคนเราเห็นเพื่อนที่มาก่อนเราคุณพฤษคุณเต้โหเริ่มมีเงิน สองสาม แสนคุณเต้เริ่มมีเงินแบบโหเกือบล้านตอนนั้นต่อเดือนเราก็รู้สึกว่าถ้าเราอยู่ในเครื่องมือที่เครื่องมือเดียวกันอ่ะ คิดเหมือนทำเหมือน มันน่าจะต้องได้เหมือน นะครับ
จริงๆ ตอนที่เราเริ่มธุรกิจแล้วเราไม่ได้เติบโตเร็วตอนนั้นน่ะเอ่ออิ๋วเองอ่ะก็เริ่มเริ่มจัดเวลาเข้ามาละจากที่อิ๋วสอนพิเศษเต็มเวลาค่ะก็เริ่มสอนพิเศษลดลงเพื่อจะได้มาลุยธุรกิจเยอะขึ้นเพราะพอเราเริ่มเข้ามาตอนนั้นเราเริ่มมีเป้าหมายร่วมกันละแล้วเขาก็เป็นคนบอกแหละว่าเป้าหมายเขาในการเข้ามาทำอะเขาอยากจะให้ชีวิตเราทั้งสองคนดีขึ้นตอนนั้นในใจที่อิ๋วคิดนะคะอิ๋วก็แค่รู้สึกว่ามันมีสิ่งที่อิ๋วถนัดแล้วก็ทำได้ดีพี่อั๋นเองเขาก็เป็นคนพูดเก่งอ่ะเขาแบบโอ้โหก็จะมีสิ่งที่เขาถนัดแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราเข้ามา support เนี่ยก็น่าจะน่าจะทำให้ธุรกิจมันมันไปได้แต่เอาจริงๆถึงเราจะจัดเวลาเข้ามาในช่วงแรกอะค่ะมันยังเป็นช่วงที่เราต้องเรียนรู้เพราะมันคือธุรกิจใหม่ที่เราไม่เคยรู้จักเลยนะคะเราอยู่แต่สายอย่างอิ๋วว่าอิ๋วเป็นติวเตอร์เราสอนคณิตศาสตร์เราสอนฟิสิกส์ต้องมาเรียนรู้เรื่องของการพูดคุยกับผู้คนเรื่องของการโหยเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายอย่างที่มันต้องทำอะค่ะมันก็เลยเรารู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาแค่นั้นเองแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็เริ่มจับเวลานะคะมามาช่วยเขามากขึ้นเรื่อยๆในสิ่งที่เราสามารถ support ได้แล้วก็ช่วงแรกที่เราเข้ามาทำอะค่ะเราก็คุยกันตั้งแต่แรกเลยว่า เอ่อถ้าอยู่จะเข้ามา support หลังบ้านเนี่ยถ้าเราเป็นแค่ back อยู่หลังบ้านอย่างเดียวอะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่อยู่จะวิเคราะห์ทุกอย่างหรือว่าจะช่วยดูแลหลังบ้านโดยที่อยู่ไม่เข้าใจว่าหน้าบ้านทำอะไรเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่พี่อั๋นเขาไปออกหน้างานน่ะอิ๋วก็จะพยายามตามไปด้วยเราอยากรู้ว่าเขาพูดอะไรเพื่อที่เราจะได้ทำได้บ้างอยากจะทำได้เพื่อที่เวลาเราทำเป็นรหัสคู่อะค่ะมันจะได้เป็นสองแรงที่ลุยไปด้วยกันแล้วเขาเองก็เหมือนกันนะคะหลังบ้านที่เขาอาจจะไม่ถนัดเวลาอยู่ทำเนี่ยเขาก็จะพยายามมาถามนะคะมาช่วยดูเพราะว่าเขาเองก็อยากจะเป็นสองแรงที่สู้กันไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆผมเชื่อว่าเราตอนแรกเราไม่ได้อยากแข่งขันนะถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะครับเราไม่ได้อยากเอาชนะใครเลยแต่ตอนนั้นในจุดเริ่มต้นต้องพูดว่าเราอยากได้ตัวเราเองในในสภาพที่มันดีขึ้นก่อนเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าในวันนี้เรารู้สึกชนะไหมผมว่ามันชนะตัวเองเมื่อสิบปีที่แล้วส่วนมันจะชนะใจคนอื่นไหมผมว่าเราเปลี่ยนให้ใครที่เขาไม่ชอบเรามารักเรามันคงเป็นไปไม่ได้ครับแต่ผมว่าเราสามารถทำให้คนที่รักเรารักเรามากขึ้นมากกว่าที่เราทำได้
จากวันที่ลำบากมากๆเนาะพอเราสำเร็จมากขึ้นนะคะเราก็มีโอกาสได้ให้เขามาเห็นนั่นแหละแล้วก็อยู่ว่าเขาก็ตามดูชีวิตเราใน Facebook อยู่นั่นแหละคุณพ่ออยู่เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะแต่ว่า เราก็รู้นะคะว่าเขาก็เริ่มไปคุยกับเพื่อนๆอะว่าลูกเขาก็สำเร็จอะแล้วก็เราก็ได้ยินนะคะคุณแม่เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อเขาพูดแหละว่าหมดห่วงละในลูกคนนี้รู้สึกว่าดูแลตัวเองได้ละแล้วก็สบายใจนะคะที่เราประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งใจ วันที่เรามีเยอะพอแล้วเราก็ เริ่มได้แบ่งส่วนหนึ่งเอาไปดูแลเขาส่งไปให้เขาซื้ออาหารเสริมดีๆให้เขาทานทุกเดือน เราก็รู้ว่าค่ะทุกครั้งที่ที่เขาได้รับอะว่าเขาก็ยิ้มเขาก็ภูมิใจนั่นแหละนะคะมันก็ทำให้เราอะรู้สึกเติมเต็มว่าในฐานะลูกคนหนึ่งเราทำหน้าที่ของเราสมบูรณ์ละ จริงๆตอนนี้ก็คือเรารู้สึกว่าเราสบายใจแล้วเราก็รู้สึกมั่นใจ ที่จะใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตข้างหน้ากับเขานะคะเราแข็งแรงพอที่จะจับมือแล้วก็ผ่านมันไปได้อีกทุกครั้งนะคะแล้วก็ตรงนี้แหละที่มันทำให้ตัวเรารู้สึกว่า พอละเติมเต็มละครบหมดละนะคะแล้วก็พร้อมที่จะลุยไปด้วยกันค่ะ
นอกจากเรื่องเงิน นี่คือเรื่องแรกเนาะผมว่าเรื่องเงินพอเราทำธุรกิจ มันได้เงินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะมีคนถามบ่อยมากอันนี้เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยมากนะครับว่าเฮ้ยไปทำ Legacy อ่ะมันได้เงินจริงๆเหรอนะครับที่ผมถูกถามบ่อยมากนะครับผมก็ตอบเขาไปทันทีนะถ้าเป็น part เรื่องเงินผมคงบอกเขาว่า คือถ้ามันไม่ได้ตังค์เนี่ยใครมันจะโง่ทำวะนึกออกไหมฮะ อันที่สองคือเรื่องของเรื่องเที่ยววันแรกจำได้เลยครับพืชกับเต้เนี่ยเขาเอาใบ เป็นใบของในกลุ่มของผมเนี่ยเขาจะมีใบเราเรียกว่าใบเขียนฝันเนาะให้ทุกคนได้เขียนฝันเขียนเป้าหมาย ตอนนั้นผมเขียนว่าผม ผมไม่ได้อยากเที่ยวนะแต่ผมอยากได้บ้านผมอยากมีบ้านสักหลังนึง ได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านคือผมเป็นคนชอบอยู่บ้านมาก แล้วก็แต่แต่สิ่งที่ไม่ไม่คาดฝันคือในใบนั้นมันเขียนว่าประเทศในฝัน ที่ให้ได้ไปโอ้โหตอนนั้นคิดคิดไม่ออกเลยครับอยากไปไหนวะ แต่พอทำ Legacy อ่ะ พอก็เริ่มศึกษานะว่าอ๋อคนเข้าไปต่างประเทศเข้าไปไหนกัน ตอนนั้นก็เลยอยากไปมาลดีฟ อ่าที่อยากไปนะที่เห็นแล้วอยากไปอยากไปมาลดีฟ พอทำ Legacy ตอนนี้ทำ Legacy มาเจ็ดปีผมไปมาลดีฟมาทั้งหมดห้ารอบ นะครับแล้วก็ อยากไป เอ่อฮอลสแตทอยากไปออสเตรีย Legacy ก็พาไปละ แล้วก็อีกอันนึงที่อยากไปมากๆแล้วยังไม่ได้ไปก็คือลอนดอน จริงๆผ่านแล้วนะแต่ยังไม่ได้ไป นะครับก็คือ ช่วงโควิดนี่แหละนะครับแล้วก็อิ๋วอยากไปสวิตเซอร์แลนด์ นะครับก็ผ่านแล้วนะ รออยู่ <laughs> กำลังจะได้ไปคือผมกล้าพูดเลยว่าถ้าใครเป็นคนที่มีความฝันเรื่องของการท่องเที่ยวนะผมบอกเลยว่าธุรกิจ Legacy ตอบโจทย์มากๆนะปีหนึ่งเนี่ยเราเที่ยวกับ Legacy อ่ะเอาแค่ต่างประเทศนะ ถ้าตั้งใจทำธุรกิจแล้วเป็นไปให้ได้ผมว่าอย่างน้อยที่สุดควรมาให้ถึงให้ได้คือขั้นต่ำคือตำแหน่ง Ruby คือมีรายได้แสนหนึ่งคุณจะได้เที่ยวต่างประเทศกับ Legacy ปีหนึ่งประมาณสี่ทริปถ้าใครชอบเที่ยวควรทำ Legacy มากๆเพราะถ้าได้เที่ยวกับ Legacy คือคุณจะเที่ยวแบบ happy มากครับเที่ยวสนุก
โชคดีที่เราไม่ยอมแพ้ ถึงทำให้ชีวิตของเราทุกวันนี้มันเป็นไปมากกว่าที่เราฝันไว้ มัน ไปได้ไกล มากกว่าที่คนคนนึงจะนึกคิดว่าเราจะไปได้ด้วยซ้ำอะค่ะ ก็ต้องขอบคุณตัวเอง แล้วก็ขอบคุณพี่อั๋นในวันนั้นที่พาเรามาเจอ Legacy ขอบคุณที่ ในช่วงเวลาแย่ๆเราก็เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณที่ วันที่เรางอแงหรือว่าวันที่เราแบบ ไม่อยากไปต่อละ เขาก็ยังส่งกำลังใจมาให้นะคะ ก็ขอบคุณมาก
แทบจะทุกคนเลยนะครับถ้าถ้าเราตั้งใจ มันมันสำเร็จได้ในในทุกอย่างที่พวกเราทำนะเพราะฉะนั้นคือผมเชื่อว่า ทุกคนทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าเราตั้งใจและเราอยากจริงๆ